ครับผมก็สวัสดีครับผมซุปเปอร์เรียวนะครับพาเที่ยวถ้ำ วันนี้จะพา ท่านไปเที่ยวถ้ำแสงธรรม ที่อำเภอสีชมพูเป็นถ้ำที่สวยงามอีกถ้ำหนึ่งนะครับที่น่าเที่ยวและ กำลังมีการก่อสร้างอยู่ครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมเลยครับ ครับผมก็รู้สึกว่าจะว่างนะครับวันนี้ลานจอดรถไม่มีรถสักคันเลยครับ แปลกที่สุดเลยเป็นเพราะอะไร ก็น่าจะรู้ครับช่วงนี้
วันนี้มาร้านค้าปิดเงียบครับ
<laughs> มันร้านค้า ปิด
ไม่มีอะไร
กิจการ ไม่มี
ไม่มีการขายของ
อาหารขาย ที่จริงผมมาฝากท้องตรงนี้ประจำนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่า
เนื่องจาก พิษโควิด
ปิดหมดครับ คงต้องอดลงไปกินข้างนอกนะครับวันนี้ อันนี้คือรถพระธรรมครับผมดูดีๆรถพระธรรม <laughs> แปลกไหมครับ ปริศนาธรรมครับ ธรรมชาติแมกไม้ย่อมได้ยินเสียงนกนะครับได้ยินไหมครับ นี่เป็นโขดหิน จุดแรกครับแถวลานจอดรถหน้าลานจอดรถนะครับสำหรับ พักผ่อนหย่อนใจ จุดแรกสำหรับผู้ที่มาเหนื่อยๆยังไม่อยากขึ้นครับต้องมาชมจุดนี้บนโขดหินนี้ครับ ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศ รอบๆบริเวณวัด ถ้ำแสงธรรมนะครับ สวยมากๆครับนี่คือชั้นบนของศาลา ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ชมบรรยากาศด้านล่าง ไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นข้างบน กุฏิพระสงฆ์ เป็นกุฏิพระสงฆ์ ครับผมนี่คือบรรยากาศด้านล่างนะครับ รอบๆ ศาลาที่พัก เราอยู่ที่ถ้ำแสงธรรม สถานที่ ปฏิบัติธรรมและ แหล่งท่องเที่ยว ทางวัฒนธรรม สถานที่สงบร่มเย็นครับน่ามาเที่ยว ธรรมชาติ แหล่งรวบรวมความรู้ ทางวัฒนธรรม เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อข้างบนเลยครับ แม่งกินหนักไล่หลาย นี่คือเรียกต้นอะไรเนี่ย
เน็ตก็ไม่ดีแล้วนี่นะ มันเร็วสัญญาณมัน
ครับผมและนี่ก็เป็นป้ายนะครับป้ายผู้ที่อยากจะทำบุญบริจาคการสร้างวัด แสงธรรมนะครับติดต่อได้ที่พระอาจารย์นะครับแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้ครับ ซึ่งผมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ผมแค่มาเที่ยวครับผม ตามนี้เลยนะครับผมตามป้ายบอกครับมีเบอร์โทรเบอร์โทรก็ติดต่อสอบถามดูกับทางวัด นะครับ ใครจะบริจาคใครจะทำบุญเท่าไหร่ ร้อยหนึ่งสิบยี่สิบตามกำลังศรัทธาครับ เราก็จะขึ้นแล้วครับทีนี้ นี่คือบันไดครับ บันไดทางขึ้นถ้ำ ไปเรา น่าจะขึ้นแล้วปกติมีคนขายดอกไม้ ปกตินะครับ แต่วันนี้เงียบไม่มีอะไรเลย นี่คือที่พักข้างล่างห้องน้ำก็อยู่โซนนู้นนะครับ ไปครับเราไปกันได้แล้วนะครับผมอยากขึ้นเต็มที่แล้วไปกันเลย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Da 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 na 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 na. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay.
ชั้นสองนะครับ รู้สึกไม่เหนื่อยครับ วันนี้เตรียมมาเต็มที่ครับ กินข้าวน้อยๆ นิดๆหน่อยๆ โอเคไปต่อครับ ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างเติมเติมไปเรื่อยยังไม่จบครับ มุมนี้เป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างครับยังไม่เสร็จ ที่เห็นไกลๆนู้นน่าจะเป็นภูเวียงนะครับ